ใส่ Hybrid Cool เข้าไปครับ จะให้ฟังอีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้กด Hybrid Cool ออกไป เป็น sound flat ของ Pedula ตัวนี้ ครับใส่ Hybrid Cool เข้าไป ยังไงครับ ต่างกัน เสียง Hybrid Cool ตัวนี้โมมาแล้วนะครับ เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาแล้ว อันนี้เขาเอามาทิ้งไว้ที่ร้าน ผมก็เลยลองเล่นดู Pedula ตัวนี้ที่เพิ่งเอาเข้ามา อันนี้ sound flat ของ Pedula ใส่ Hybrid Cool เข้าไป เสียงจะชัดขึ้น นุ่ม เสียง slap ก็จะใสมาก จะเป็นแหลมคมๆอะครับ แล้วก็ถ้าเอาออกก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือ Hybrid Cool ตัวนี้นะครับ มาลองได้ที่ร้าน ของผมรัชดาซอย 4 นะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ มันเหงาเหงาไม่มีคนสัมภาษณ์